สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดเจดีย์นะครับ หรือว่าวัดไอ้ไข่นะครับ ก็อยู่ที่ตำบลฉลอง อำเภอสิชลนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็พามาเดินชมบรรยากาศในวัดไอ้ไข่แห่งนี้นะครับ ก็สมัยก่อนนะครับ ที่นี่ก็เป็นวัดร้างนะครับ ก็มีเพียงเจดีย์นะครับ เจดีย์เก่าๆรกร้างนะครับ อยู่เจดีย์เดียวนะครับ ก็มาบูรณะใหม่ในปี 2500 นะครับ มีพระเข้ามาอยู่ประจำนะครับ แล้วก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านแถวนี้นะครับ และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปเก่าแก่ที่อยู่มาตั้งแต่วัดนี้ยังเป็นวัดร้างนะครับ ไอ้ไข่หรือว่าตาไข่ก็เป็นรูปไม้แกะสลักของเด็กอายุประมาณ 9-10 ขวบนะครับ ที่อยู่ในศาลาวัดนะครับ ก็ชาวบ้านเชื่อกันว่ามีวิญญาณของเด็กน้อยนะครับ สิงสถิตอยู่ณที่นี้นะครับ ก็เป็นที่เคารพสักการะของชาวบ้านละแวกนี้นะครับ แล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ก็ขออะไรก็ส่วนมากแล้วจะสมปรารถนานะครับ โดยเฉพาะขอโชคลาภและก็การค้าขายนะครับ ที่มาของตาไข่ก็ชาวบ้านเห็นว่ามีเด็กวิ่งเล่นอยู่ในบริเวณวัดนะครับ แต่เวลาเข้ามาดูจริงๆแล้วไม่มีเด็กแม้แต่คนเดียวนะครับ เหตุการณ์แบบนี้ก็ปรากฏขึ้นอยู่เสมอๆนะครับ จนชาวบ้านเขาก็เรียกเป็นเด็กวัดไปนะครับ แล้วก็ได้ตั้งชื่อเป็นไอ้ไข่นะครับ เพราะว่าเด็กที่อยู่ตามต่างจังหวัดของภาคใต้นะครับ เขาจะเรียกเด็กเล็ก ๆ ว่าไอ้ไข่นะครับ ก็ตำนานของไอ้ไข่ก็มีอยู่หลายตำนานนะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ